แต่ในคอมเสียงสะท้อนนะ พี่ซอก็จะได้ยินผมยิงด้วย
สู้สมรภูมิ
ขอบคุณติดตามใหม่ครับ
สู้อย่างมีสไตล์
ใครอยากให้พี่ซอแบกมาเลย ซอโหดมาก เล่นด้วยบอกได้นะเดี๋ยวพี่ซอเป็นคนแบกนะทุกคนมีคนพี่คนลงแล้วด้วย
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ มีคนเหรอ
ใช่มันลงแล้วเนี่ย
ไม่มีบอทเลยเหรอ
พี่นอซึโมพูดผมมีไรจะบอกไม่รู้จะบอกดีไหม
ดาวแล้วดาวแล้ว บอกเลยบอกเลย กระตุกอะ ไปไหนแล้ววะ
ยิงไม่ตายนะ
อ้าว มีอย่างบอก จะบอกอีหลาย บอกเลยบอกเลยรออยู่ เล่นไหมพี่แตงได้ไหม โอ้ยพี่เขา VIP 8นี่นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวทุกคน VIP 8ว่ะ
พี่นอซึโมพูดพิมพ์ไปแล้วสิริไม่อ่าน
ไม่ใช่ไม่อ่านไม่ขึ้นด้วย โดนบล็อกด้วยข้อความนั้นอะ
เจอโทก้อนบอกเลยนะ
อะไรนะพี่
อยากเล่น
อยากเล่นเลยนะ
โทก้อน
คูก้อนคืออะไรอะ
ปืนโทก้อนไง
ปืนไหนวะ
ปืน ปืนอ้วนๆสองอ้วน
ปืนไอ อะไร AR หรือ SMG ไม่รู้จักป่ะพี่
ๆแป๊บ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 ยิงคนอยู่
มีคนด้วยเหรอ ยังไม่
เป็นไง
เจอคนเนี่ยเจอแต่บอทเนี่ย คนอยู่ไหนหมด
อีมีคนดูด้วย ด้วย
เจอคนแล้วเหรอพี่ ผมกำลังไปพี่ ข้างหลังอะพี่ข้างหลังพี่อะ
ไอ้โมต่อหน้าต่อตา
Triple kill.
ขอบคุณกดแชร์ครับ ใครกดแชร์อะ บ้าแตงกดแชร์วันนี้ ไปพี่ซอหาคนยิง ซอวิ่งไปไหนอ่ะ
หายา
ต้องใช้ยาด้วยยิงบอทเอง เจอคนละเจอบอทละบอทหรือคนคนหรือบอท
Quadra kill.
อุ้ยเหลือ14ตัวแล้วมันตายไหนหมดอ่ะ พี่ซอชุบผมเลยผมว่าผมใกล้ตายละ ตรงนี้มีคนแน่ๆ มีคนแน่ๆ
ไม่ เอ๊ะสี่คิวเท่ากันแน่วะ
ยังมีแค่4ตัวเองเนี่ยพี่ดูดิคนจะหมดแล้วเนี่ย
พี่นอซึโมพูดผีนัดทำไมผีนัดรัวรัวอัว
ทำไมเสียงมันเพี้ยนเพี้ยนวะ อ๋อมันพิมพ์ผีนัด ไหนมันอยู่ไหนวะ12คนอะ
หมดแมปละ
หาไม่เจออะ วิ่งทั่วเนี่ย ยิงไป4ตัวสรุป
เล่นด้วยครับได้ครับ
พี่นอซูโมพูด hello
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่นอซูโมพูด doing what
เอ็งอยู่ดีไว้เลย ก็ได้
อะไรนะ อะไรวะพี่แตง โอ้ยเข้าวงดีกว่าหาใครไม่เจอครับผม
เว้ยมันจะหมดแมปแล้วเจอละ
ตรงไหนพี่
ไม่บวก อุ้ย
เอาเอา
กูเจอ
เอา ล่วงไปดิ หัวลั่นเหรอพี่ซอ โอ้ย
เหี้ยเหี้ยมากนะ
บอกอะไรให้บอกว่าอยู่ไหนบอกไม่บอกอีกว่าอยู่ไหน หัวลั่นไปดิ
อืม แค่นี้ต้องชำระ
พี่นอซูโมพูดผีนัดผมยิ่งรู้รู้รุงอู
อย่างวะ อย่างวะ
โอ้รอชุบเลย
ฮะ จะตายอีกแล้วเหรอ โถ่เอ้ยชีวิต
มันไม่ตายอ่ะ มันใช้ปืนอันนั้นนะปืนอันนั้นอะ
มันอยู่ตรงไหน ต้องชุบอีกไหมเนี่ย400 เมตร
มันวิ่งหนีแล้ว
ผมเข้าวงแล้วนะ
ขอของหน่อย
อ่ะได้ทุกคนละ
อะไรคือโคก้อนวะ ผมเจอมันแล้วพี่ให้ผมยิงมันไหม
ยิงมาเลย
พี่ซอขึ้นมายิงเลยมันจะตายแล้ว ขึ้นมาบนเขายิงมันเลยตุยตูดมันพี่
ตัวเดียวกันปะนะ
ตุยตูดมัน เข้าหัวไปแล้วไม่แตก
พี่นอซูโมพูด Hello brother นัท
โล ตุยตูดมันพี่ซอ
บังอาจ
ความจะตาย มันอยู่ไหนอีกอะเพื่อนมันนะ เพื่อนไปไหน ฮัลโหลฮัลโหล ทำไมวันนี้พูดภาษาปากีส พูดภาษาไทยไม่ได้หรอ
เพื่อนมันลงไปข้างล่างมั้ง
เพื่อนมันลงไปข้างล่างแล้วพี่ ผมเจอแล้วเพื่อนมันหนู นี่อยู่ทางซ้ายนี่พี่ เพื่อนอยู่ซ้ายมือเห็นไหมไอ้ที่เป็นเมฆเมฆวิ่งอยู่อะ
พี่นอซูโมพูด No I can't speak Thai
ใช่ใช่เมื่อกี้พี่ ยิงจะตามยิงมัน
โอเค thank you ผมเจอมันแล้วพี่ เข้าหัวไม่แตกอีกแล้ว
รอซื้อมาหน่อยรอซื้อมาหน่อย
เฮ้ยมันขับรถมีคนขับรถพี่อีกตีนขับรถอยู่อะ ผมจะโดนแล้วเนี่ย ขับรถตรงไหนวะ ขับรถตรงพี่ซออะ
ตายตาย
มันเหลือตัววิ่งวิ่งนั่นแหละวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้น่ะ อ๋ออยู่ตรงไอวอลอยู่ตรงไอวอล
เฮ้ย
ฮะพี่ซอโดนใครยิงอ่ะ
พี่นอซูโมพูด
ตาย
What is wrong with you
ปุ้มกระบาลฉันหน่อย
ผมอยู่ข้างหลังพี่ซอน่ะมันยังอยู่ที่เดิมอยู่นะมันไม่ไปไหนเลย thank you thank you
ยา 15กล่อง เอ้ยยา20กล่องอ่ะ
เอาไปทำอะไรวะ20กล่อง โอ้เก็บไว้สร้างบ้านอ้า เฮ้ยเกือบตาย อุ้ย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  เอาปะล่ะ อุ้ยข้างๆยิงพี่ซอข้างยิงขวายิงผม
ไอ้หมู
พี่นอซูโมพูดเป็นแต่ thank you หรอไร
เย็ดโนโอเค thank you เห็นไหมพูดได้ตั้งหลายคำฮัลโหล
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วพี่ ยิงมันดูพี่ข้างหลังมา ตาย ผมว่าผมตายแล้วผมหามันไม่เจอพี่ มันอยู่ไหนวะ เยอะแท้วะ
มันไม่ฟัง
หาไม่เจอไม่รู้มันอยู่ไหนพี่ซ้ายขวาหน้าหลัง พี่นี่มันอยู่ตรงไอ้วอขาวพี่มันช้ามาแล้วพี่
ปีนขึ้น
เข้าหัวไม่แตกบ้าบอคอแตก เข้าหัวแล้วไม่แตกอ่ะ พี่ผม
ไอ้โมมึงอยู่ไหน
ชุบผมได้ชุบผมได้ชุบผมได้พี่ชุบผมได้พี่ มันมาแล้วพี่ขวา
ขอบคุณนะ
ขวาพี่ขวา
พี่นอซูโมพูดบ้อบอคอแตกเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน
เร็วพี่ชุบตัวเองด่วนเลยพี่วางไอ้วางพี่ สู้มันพี่ เดี๋ยวผมยิงไปเลย มันมาแล้วพี่ <laughs> กูไม่ได้ปัญญาเลยเว้ย บ้าบอคอแตกผมไม่ได้พันยาเลยทุกคน
ก็ 9 คิวอะครับน้อง
มันไม่ผมพันยาเลยอะ ท้อจริง
พี่นอซูโมพูดโอ้ยนอชีวิต
ใช่ชีวิตสู้ชีวิตที่สุดแล้ว ไม่ได้พักพันยาเลยยิงเข้าหัวทุกตัวนะแต่ไม่แตกสักตัวนึงสุดท่อ
ๆเลขห้อง
เลขห้อง8876